สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมยังไงคลิปนี้ผมก็จะมีตัวเฟิร์นอีกมาขายเป็นเซตนะครับผมเซตนี้มีทั้งหมดหนึ่งกอสองกอนะครับผมหนึ่งกอสองกอ สองกอแล้วนะ สามกอ สี่กอ และก็แถมไปอีกกอเล็กห้ากอนะครับผม ห้ากอนี้นะครับผมเฟิร์นห้ากอนี้ เฟิร์นข้าหลวงนะครับผมเฟิร์นข้าหลวงอันนี้จะเอาไปปลูกลงดินใส่กาบมะพร้าวสับก็ได้นะครับผมจะเพิ่มความร่มรื่นให้บ้านหรือคุณจะเอาไปติดต้นไม้แบบนี้เฉยๆก็ได้นะครับเฟิร์นตัวนี้เห็นไหม มันก็จะเพิ่มความ luxury ขึ้นมาให้บ้านให้สวนให้คาเฟ่ของคุณนะฮะดูกิ๊บเก๋ดู modern ขึ้นดูมีสไตล์นะครับผมไม้ใบสีเขียวถ้าเอาไปจัดสวนตกแต่งสลับสับเปลี่ยนด้วยความสวยงามกันดีๆแล้วมันก็จะดูออกมากิ๊บเก๋ไม่เหมือนใครสำหรับเฟิร์นข้าหลวงนะเฟิร์นข้าหลวงห้ากอนี้นะครับผมห้าต้นนี้ผมปล่อยไปแค่หกร้อยสี่สิบบาทพร้อมส่ง หกร้อยสี่สิบบาทพร้อมส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมขายจริงส่งจริงเน้นขายนะฮะหกร้อยสี่สิบบาทเฟิร์นข้าหลวงเซตนี้หนึ่งต้นสองต้นนะฮะ สาม สี่ ห้าต้นคือหกร้อยสี่สิบบาทพร้อมส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม เอาไปปลูกลงกระถางนะฮะชอบร่มรำไรหรือจะเอาไปมัดติดต้นไม้เพื่อเพิ่มความกิ๊บเก๋ให้บ้านของคุณดูพริ้วไหวให้ต้นไม้ดูมีนะครับ texture นะฮะหรือ ให้คาเฟ่ให้สวนของท่านดูมีสไตล์ขึ้นตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่ควรมีไว้ตกแต่งบ้านควรมีไว้ติดบ้านหนึ่งชุดนะครับผมหนึ่งชุด มีห้าต้นนะครับผมอย่างที่ผมให้ดูเลยนะคะ เพียงหกร้อยสี่สิบบาทพร้อมส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับเฟิร์นข้าหลวงห้าต้นนี้ add ไลน์มาได้เลยเช่นกันที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด กราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เป็นลูกค้า ซี เอฟ สินค้าของเราทุกคนเนาะกราบขอบพระคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนห้าต้นหกร้อยสี่สิบบาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ